บัดนี้เป็นครั้งที่79ตรงกับวันที่27มกราคมพุทธศักราช2569ข้าพเจ้านายวีรวิทย์เมธีพิสิทธ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบบูชาแด่องค์พระความปติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุหนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาทยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระธนัตไตรครูบาอาจารณาเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าไปสมาธิอันควรแก่การสวดสาทยายบนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสัสุนันตุสักขโมขะทางสักเเกาเมจรูปเปคิริสิขาระตะเตจานตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตรูวะนะคหหเน เคหาวัตถุมีเขเตภูมาจยันตุเทวาชลธระวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจณังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนณากาโอยัมพัทันตาธรรมสวนณากาโอยัมพัทันตาธรรมสวนากาโอยัมพัทันตาบทสวดนมกาลสิทธิคาถานโมตสสะภะคะวโตอรสาโตสัมมาสัมพุทธสสะนโมตสสะภะคะวโต อรหัตโตสัมมาสัมพุทธสนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสสะบทสุสัจจะการิยาคาถานัติเมสาระนังอัญญพุทโธเมสาระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัติเมสาระนังอัญญธรรมโมเมสาระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัติเมสาระนังอัญญสังโฆเมสาระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฐายศพพปานินังปูเรตวาปามีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสัพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายศพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสัพุปัทวามหาการุณิโกนาโถ สุขายะสัพพานินางปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสภุปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภะขวาสักเกสูวิหารติกาติลวัตุสงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัติงปัญจมัตเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกะตาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาหนติ พระขวันตังทัศนายะพิกุสังคัญจะอาตโคจตุนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตาะทะโหสิอายังโขพระขวาวสกเกสุวิหรารติกับปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคะสติงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสพเพเหวาอาะอรหันเตหิทัศหิจโรกตา,าตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาหนติพระขวันตังทัศนายะัพิกุสังคัญจะยานูนะมะยมปีเยนะพระขวา เตนุปัสสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปาเจกขาถาภาเสยยมาติอาตโคตาเทวตาเสยยถาปินามะพระวาปุริโสสัมมัชิตังวาพาหังภาษาเรยาภาษาลิตังวาพาหังสมิชยเอเะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุรโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควันตังอุทิวาเทตวาเอกามันตังอัทถังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิ มหาสัมมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมสมไยยังทกิตาเยว,วะอปาราทิตสังคันติอาตโคอัปาราเทว,วตาพระวัตโตสันติเกอีมังคทาทังอภาสิตตระพิโคสมาทังสุจิตตังอตโนชุกมะกังสุสารถิวะเนตานิคะเหตวายินทริยานิรักขันติปันธิตาติ อาทโคอาปราเทวตาภะควโตสันติกเกอิมังคาทั้งอภาสิเชตาวาขีลังเชตาวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเต,เตจรันติสุทาวิมาลาจะคุมัตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทโคอาปราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตเคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายยังปริปุเรสันติติ อะทะโขพักวาภิกุวมันเติเยปุยเยนะพิกเวทัสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายะภิกุสังคัญจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรันโตสัมมาสัพพทธาเตสัมปิพักวันตานังเอตัปรมามัยเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมัยหังเอตระหิเยปิเตพิกเวพวิสันติอ,อนาคตามัฏฐานังอรันโตสัมมาสัพพทธา เตสัมปิพักควันตานังเอตาปรามายว,วะเทวตาสันิปติตาภวิสันติสยถาปิมัยหังเอตานิจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิกิตายิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมณนสิกรธะภาศิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิกูพักควัตโตปจัตโสสุงพักวาเตตทัโวจะ โลกัมนุกัสสามิยัตถะภูมมาตถสิตาเยสิตาคิริขัพพลังไปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสันดีนาโรมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนัสสาสุทธาวิปัสสนนมนาวิลาพิโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิละวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกศาสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกโวเตจอาตปะมักระุงสุตวาพุทธะศาสนังเตสัมปาตุรคเตสัมปาตุระหุยานังอามนุษานัทสนัง อเปเกสตะมัทคงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสานะมัทสูงอปเปเกนันตะมัทคงทิสาสภาวะปุตตาอาหงุงตันจาสพังอภิญญา,าวะววะคิตวานะจักขุมาตะโตอมตยิสัทธาสาวเกสสเสนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชาาธาพิโวเยวหังกิตยิสานิขิราหิอนุปปุพโสสตะสหัสสาวะขาภุมมากปิวัตถวา อิทิบันโตชุติบันโตวันนะบันโตยะสสิโนโมทะมนาอภิกามุงพิขูนางเสมิติงวะนางชะสหัสสาเหมะวตายะขานานตตะวนิโนอิทิบันโตชุติบันโตวันนะบันโตยะสสิโนโมทะมนาอภิกามุงพิขูนางเสมิติงวะนังสาตาขีลาติสหัสสายะขานานตตะวนิโนอิทิบันโตชุติบันโตวันนะบันโตยะสสิโนโมทะมนาอภิกามุง พิขูนางสมิติงวะนังอิเจเตโซราสสะหัสสายขานานตะวนิโนอิทธิมันโตชุติมโตวนะวนโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายขานานตะวนิโนอิทิมัโตชุติมโตวนะวนโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางกลุมพิโรราชาคะหโกเวปุรสสนิเวสนังพิโยนางสัตสหัสสังยขานางปยิรูปปาสติ กุ um ่มพ so ja ิโรราชาคหิโกโสปาคะสมิติงวะนังปุร oh an ิมันจะที่สังราชาทัตตารัตโธภาษาสติการทัพพานังอธิปติมาราชายยศศิโสปุตตาปิตสาภผ้าโวอินทมานามาภะลาอิทิมันโตชุติมันโตวันโะวันโตยศสิโนโมทามานาภิกาโมพิ่ขุนังสมิติงวะนังทักขีนันจะที่สังราชาวิรุลหโหตับบาภาาสติกุมพันธานังอธิปติมาราชายยศศิโสปุตตาปิตัสาภผ้าโว อินทามณะมหัพลาอิที่มันโตชุติมันโตวันะวันโตเยสสิโนโมทามาอพิการมงพี่ขุนนาสมิติงวนังปัจฉิมนันจะที่สังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคานังอธิปฏิมาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสพะโวอินทามณะมพระลาอิที่มันโตชุติมันโตวันะวันโตเยสสิโนโมทามาอพิการมุงพี่ขุนาสมิติงวนังอุตรันจะที่สังราชากุเวโรตปะสาสติ ยักานางอธิปติมาราชยยายศสิโสปุตตาปิตาสะพาโวอินทะมานามะพระราอิทธิมันโตชุติมันโตวัวน,นะวันโตยาสาศสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิคุณาสมิติงวะนังปุริมาทิสังทัตตารตโถท,ทัคิเนนะวิรุละหะโกปัชิเมณนะวิรูปโคกุเวโลตรังทิสังจะตาโรเตมหาราชาสัมันตาจตุโรทิสาท,ทัถธละมานาทังสุวเนกปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจ ah ับวิภูโตสหะจันทโนกามเสโทจักกินุขันธ ah ุนิขันธุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเะเสโนจะคันทพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหะาชุพิโมทามานาอภิกามงพิคุนางเสมิติงวะนาง อาคาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพระัตตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตารฐัาจะอาคูนาคายะสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคัสมิติงว่านังเยนาคราเชสหัสารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนมัชปปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชานมาสิ สุปันนาโตเขมามะกาสิพุโทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะยันตานาคาสุปนาสรารนามกังสุพุธทธังชิตาวชิระหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวสวัสเสต,ตอิทิมันโตเยสสิโนกาลักกัญชามาพิสมาอสุราธานาเวขสา,าเวปจิตติสุจิติจะปหาราโธนมุจิสหะสตัญจะผลิปุตตานังสเพเวโรจานามกาสันในหิตวาผลิงเสนาาหุพัตทมุป,ปาขมุง สมโยธานิภัตธันเตภิกขูนางเสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาขมุง <c oughs> วรุณาวารุณาเทวาสวโสโมจะยัสสาสหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทเสเตทัศธากายาสเพนานัตตะวน,นิโนอิทิมโตชุติมโตวณะวันโตยัสสิโนโมทัมานาอภิกามงุงภิกขูนางเสมิติงวะนางเวณทูจะเทวาสหรีจะอาสามาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตาณคตานิปุรกิตาวาอาคูมันทวาลาหกาวาสูนางวาสโวเสโทสักโกปาฆาปุรินทโทรทเ,เททสเตทสตากายาสเพนานตตะวนิโนอิทิมโตชุติมัโตว,วนะวนโตยัสสินโนโมทมามนาพิกามุงพิขูนางเสมิติงวนังอะทาคูสหภูเทวา ชรามคีสิขาริวะอริตกาจะโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอาจุตตาจะอเนชากาสุเรยยลรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัศเตเตทศทากายาสเพนานตตะวน,นิโนอิทิมโตชุติมโตว,วันะว,วันโตยะสิโนโมทานมานาพิกามุงพิกุนาเสมิติงวะนัง สมานามหาสมานามานุสาามานุสุตตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาภูมโนปทูศิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตาวาสินโนปารากามาหาปารากาอาคูเทวาย,ยสสินโนทเสเต,ตะทศถากายาสัพเทนาน,านตัตวะนิโนอิทิบันโตชุติมันโตว,นวันะวสสันโตเยสสิโนมทัมานาอภิกามุงพิขูนางเสมิติงวะหนังสุก,กากรุมหาอารุณาอาคูเวคณะสาสหะ โมทาตาขคยยหาปาโมขาอาคูเทววิจักขนาสธารมตาหารักชามิสกาจจยัสสิโนทานะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาพิวัสติทัเสเตทัสถากายาสเพนานะตะวน,นิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามานาะอภิการมุงพิคุนาเสมิติงวะานางังเขมิยาตุสิตายามากตกาจยัสสิโนสัมพิตกาลามาเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคูอัถาคูปรณิมิตตาทเสเตทศทากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวณะวันโตยศสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกูนางเสมิติงวะนางสเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตะวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจจนเยสธิสาสหะปุถะชาติมัคขีลังโอคตินนามนาสวังแะเขโมฆาตารางนาคังจันทางวะอสิตาติตัง สุภามาปรมัตตจะปุตตาอิทิมาโตสหสันนังกุมารติสโจสจะโสปาฆัสมิติวนังสหัสสะพรมะโลกาหนังมหาพระมาพิติทติอุปปันโนชุติมันตพิสมากายโยยสสิโสทเศถอิสราอาคูปเจกาวัสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกกนเตสินเทเทเวสพระมเกมมราเสนา,าพิกามิปัสสะกันะหัสสะมันที่ยัง เอทะคันหาทะพันธะทะราเคนะพันทะมทุโวสัมมันตาปริวาเลทะมาโวมุจิทะโกจินางอิติตทะมาเซโนคันหะเสนางอเปสยิปานินาตรละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธานยโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโธอสศัยังวเสตันจะสพังอภิญญายะววัคิตวานะจักขมาตตโตมตยิสัถาสาวเกศาสนรเต มารเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะอาตปะมักกรุงสุตวาพุทธะศาสดังวีตาราเคหิป,ปักกามงเนสังโรมปิอินชยุงสัเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสสินโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ ทสวดจุลชยประกรณโมเมพุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรมาเจ,จินทาเจ,จ,จตุโลกาคัมภีรักกาๆๆสมุธาภูตุงคังคาจจสพรมะชายประสิทธิพวันตุเตชยะชยะธรณิธรณีอุทธิอุทตินทินทีชยะชยฆะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนเมรุราชผลนราชี ชัยยะชัยยะคำพีรสมพีนาเคทนาคีปิศาจภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคคีสุธาทานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขศาสตราชัยยะชัยยะจำปาทินาคากุลคขันทกชัยยะชัยยะคชคนนตุรงสุกระผู้ชงศีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสะาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราชลัญญาพระวัคเเชัยยะชัยยะวรุณะยะเเษชัยยะชัยยะรักษเสสุรพุชเตชาชัยยะชัยยะพลเมธคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกขพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรฮาโลฮาลินเทวา ชยัชยะชัยยะพรมมาสุรโคชยัชยะชยัชยะชัยะชัยะนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาราวิ <c oughs> อินโทจะเวนเตยโยจก,กุเวโรวรุนโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหก,กุม,มาโรทัตตะรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอ,อิสิโนสาวกาสภาชัยะราโมวพระวัตุเตชยัยะธโม,มจะสังโคจทะทศปาโรจะชยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิริมัโตอายังมรัสจะจปาปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิบันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณาไมเฮสิโนชัยโยปิพุทธสัจสิริมัโตอายังมรัสจะจปาปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิบันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณาไมเฮสิโน ชโยปิพุทธะสริมโตอายังมรัสัะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตาเทวขณะมเิสิโนชโยปิพุทธะสริมโตอายังมรัสัะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตาสุปนัคขณะมเิสิโนชโยปิพุทธะสริมโตอายังมรัสัะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาทานาคะขณะเหสิโนชยโยปิพุทธะสิริมตโตอายังมรสะจะปาปิมตโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาสะพรมคคณะเมหสิโนชยันโตโพธิยามมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิเชยสุเชยมังคะเล อประราชิตปัลลังเกศีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกัพพุทธานังอักขปัตโตปโมทติสุนักขตังสุมังขลังสุปะาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจสุยิฐังพรมจาริสุปัทขินางกายกรรมมังวาจากรรมมังปัทขีนางปัทขีนางมโนกรรมมังปานิทีเตปัทขินาปัทขินานิกตวานะละพันตเตปัทขิเนเตอัฐรัถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาเสน โอโลคาสุกิตาโหตหสหสเพหิยติภิสุนันตุโกนโตเยเทเวะอสมิงฐานเนอธิกตาทีคายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสตานังลักขันตุชินาสาสนางังยากาจิปัฒนาเตสังสเพปพุเรตุมโนรถฐายุตะกาเลปวสันตุวสังวส,สาวราหกาโลคาจุปัฏวาเตสังนิวาเรตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตตังเอกังสมาย,ยังพักขวาสาวัติยังวิหรติเชตะวะเนอนากะปินทิกัสอาราเมตะตะโคพ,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 พักขวาภิกขวมันเตศิพิกขวติพระทันเตติเตพิกขุพักวัตโตปจโสสุงพักขวาเอตตะทะวจะอุป,ปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุป,ปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาถาตุธรรมตทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังคาราอานิจจติ ตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกคติเทเสติปัญญเปติปัทเปติวิวรติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพสังคาราอนิจจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวัสสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังคาราทุกขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติพัฒเปติวิวรติวิภาชติอุตตานิกรติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตตาวสาธาตุธรรมตทิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติพัเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกรติ สัพเพธมมาอนัตตาติอิทัมโมโะภะคะวะอัตมนาเตปิคูภะควะโตภาสีตังอภินันทุนติบทสัวร,ระเทกรตคา,าถาอาตีตังนานวาคะเมยะนัปฏิกัรเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทัตีตัมปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลักไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธรรมังตัะตัดถะวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธามนุพรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงันกรอนแคลนเขาควรพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตบปังโกชัญญามรณนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ ณฮินโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเตาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมะตันทิตังตังเวพัตเทกรตัตโตติสันโตอชิกเ,เตมุนิมุนีผู้สงบย่อมเ่าวเรียกผู้มีความเพียนอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคารทักกลางวันกัคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปปจเวคณนะ ส,ส,ส,สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตัพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอายังกาโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนรันปาศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขรังอีวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอูปะสะโมสุขโขค,ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มเริงสุจามริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตเทวะหังมริสามิเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมเอะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบสวดเมตตาย,ยัางกินจิ ยังกินยังกินจิกุสรังกามังสพเพหิพัตเตหิกระตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอสเมิงฐานนอธิกตาทีขายุกาสัธาโหณตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสพเพยญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพอาจาริยุปัชายยะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพสามาตินางสมิชนตุโว บทสวดบูชาหลวงปูท่ทวดนะโมพธิสตัตตคันติมายะอิติภควานะโมพธิสตัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสตัตโตคันติมายะอิติภควาปฏิทานคะาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมธานเนนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกโรโณเตทวิหาระมันทะเลเถราจะมัชฌานาวากาจะพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสป,ปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตฉลาผู้ชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฐโวปปาติกานียนิกังธรรมะวรังปฏิจ,จเ,ตเตสเพปิทุขสะกโรโณตุสังขยังทาตุจีรังสตังธรรมโมธรรม,มทธราจะปุข,ขลา สังโฆโหตุสมัครควะอัธยายจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสเพปิธรรม,มาจาริโนวุติงสัมปปูเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุปสเพปิปานิโนพุทธศสาสเสนสัมมาทาังประเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายัสตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังขัขนตุักขันติพุตกัง เอวังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพธาเทวตาอุโยชนะคาถา,าบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาสโสกปัตตาจนิสโสกาโหตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสพัพสัมปติสิทธิยาทานังาทัันตุสัทธาย,ยาสีรังรักขันตุสพัพพธา ภาวนาพิรตตาโหนตุขัฉันตุเทวตาคตาสุงคะระคาถาโหตุสัพพังสุงคะรังลันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตังโหตุสัพพังสุัคะรังลันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตังโหตุสัพพังสุงคะรังลันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตรัง สเพพุทธาพระปตตาปเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสเพพุทธาพระปตตาปเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัะพโสสเพพุทธาพระปตตาปเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตชะลนรขันปันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตชนะลนรขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตชนะลนรขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตชะลนรขันพันธามิสัพโส จัเพ,พุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระักแหพันธามิสัพพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ขเจ้าด้วยสวดสาธยายพระพุทธมนนี้ขเจ้าขอน้อมกล้าวที่ถวายเป็นพระราชุกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคคาลายัย ขออานนี้ส์งแห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแงรงได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระส,มรสัมมาสัพพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน,านอีกทั้งขอเทพเทว,วดาทั้งหลาย ผู้ได้นโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3มสิ่งอม,มูรเลดจัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิ